ขอบคุณนะคะ วันนี้นะคะจัดส่งนะคะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆแบบนี้นะคะ ไปที่จังหวัดพัทลุงค่ะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอตะโหมดนะคะ จังหวัดพัทลุงขอบพระคุณคุณพี่มาลีมากๆเลยนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามา สองชิ้นแบบนี้บอกว่าจะไปตัดเป็นชุดเดรสได้เลยจ้ะพี่สั่งซื้อ สองชิ้นแบบนี้ สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำนะคะ ไปเป็นของขวัญของฝากคุณลูกค้าบอกด้วยนะ ทางร้านของเรานะคะ ก็จะได้แพ็คใส่ถุงแก้วนะคะ แล้วก็ใส่ป้ายนะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราไปด้วยนะ <laughs> ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณพี่มารีบอกว่าจะนำไปตัดเป็นชุดเดรสน่ารักมากๆเลยนะคะ แบบบอกเลยนะว่าแบบว่าถ้าไปตัดชุดเดรสต้องใช้กี่ผืนอะไรเงี้ยสอบถามข้อมูลเข้ามาเลยน่ารักมากๆเลยคุณพี่จ๊ะสั่งซื้อสองผืนวันนี้สี่ร้อยห้าสิบบาท สั่งซื้อสองผืนแบบนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ ขอบพระคุณคุณพี่มาลีนะคะ อยู่อำเภอตะโหมดค่ะ จังหวัดพัทลุงนะคะ เดี๋ยววันนี้จัดส่งให้เลย ถึงคุณลูกค้าหรอประมาณหรอ สามสี่ วันก็ถึงแล้วมั้งคุณลูกค้าจ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณมากๆเลยจ้า